ดูสิครับพัดลม ประหยัดไฟครับ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ไฟใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผมได้ดัดแปลง พัดลม มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ ก็เจ๋งดีนะครับ เย็นดี ความเย็นความแรงนะครับ ทำไม่ยาก ง่ายๆพัดลม พัดลมรถมาต่อ เพิ่มเติมกับ พัดลมที่มันพังแล้ว ใส่ใบพัดเข้าไป ก็ลมจะเย็นสบาย ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว ดูการต่อก็สำเร็จเทครับ ต่อไปนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรเลย ใช้มานานแล้ว ต่อมา สายตรงแล้วครับจากพลังงานแสงอาทิตย์แผงเดียว นู่นผมไว้บนหลังคา สายเดินมาครับเดินมาเดินมาไม่ได้ผ่านอะไรก็แล้วครับมาใส่ปลั๊กเลยเสียบ การต่อก็ไม่ได้หวือหวาอะไรทดลองใช้มาเป็นปีแล้ว พัดลมก็หมุนดีเย็นดี ตัวที่เป็นมอเตอร์ก็ใช้เป็น มอเตอร์ พัดหม้อน้ำรถยนต์ นะครับไม่ต้องไป ตอนกลางวันก็ใช้สบายๆเลยครับ แดดแรงก็แรง มอเตอร์ก็จะใช้ได้ประมาณปีสองปีนะตามที่ใช้มา ดูสิครับร้านเย็นสบาย ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว ใครจะไปต่อยอดก็ ทำได้เลย พัดลมหม้อน้ำก็สั่งใน Lazada สองร้อยกว่าบาท ใช้มาพังไปตัวนึงแล้ว ต่อตรงเลยจากแผงโซลาร์เซลล์ ต้องผ่านอะไรเลย ทน